สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ภาพยนตร์ที่ผมโดนหน้าปกหลอกนะครับ <laughs> คิดว่าจะเป็นหนังแอคชั่นนะครับ กลายเป็นหนังดราม่าซะงั้นนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Mother Android Mother Android นะครับ เล่าเรื่องราวนะครับ เป็นหนังแบบ post apocalyptic นะครับ แบบว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์หุ่นยนต์ยึดครองโลกนะครับ อารมณ์คล้ายๆแบบ Terminator ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบหุ่นยนต์มันจะไม่ได้แบบมีเป็นองค์กร มีเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะติดอาวุธอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Android ที่เป็น butler ครับ คือเหมือนกับมีบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาคิดแบบว่าทำหุ่นยนต์พ่อบ้านประมาณนี้แหละ แล้วก็มีหุ่นยนต์พ่อบ้านแม่บ้านมีเอาไว้ใช้
None of this ever would have happened.
งานนะครับ แล้วอยู่ดีก็ เกิดเหตุการณ์ก็คือมันเกิดบั๊กหรือ
Androids were
AI มันคิดเองได้อะไรเงี้ย มันก็เลยยึด ครองโลกนะครับ
And then one night,
นั่นก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆ ซึ่งไม่ใช่คอนเซปต์อะไรที่แปลกใหม่เลยครับ มันเป็นอะไรที่แบบเราเห็นพล็อตหนังแบบนี้มาเยอะมากนะครับ ก็คือดูอย่าง Terminator เป็นหลักก็ได้ แต่ว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันจะโฟกัสไปที่
the only 2 weeks.
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ จะเรียกว่าครอบครัวก็ไม่ได้เพราะว่าลูกยังไม่เกิดตอนที่เรื่องเริ่มต้นใช่ไหมครับ ก็จะมีตัวของเป็นคู่แฟนกันนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ ได้ตัวของน้องโคลอี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนก็น่าจะรู้จักน้องอยู่แล้วนะครับ น้องโคลใช่ไหมก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีใน Kick Ass ใช่ไหมครับ ที่เป็นตัว Hit Girl ใช่ไหม แล้วก็แสดงหนังมาหลายเรื่องมากนะครับ Carrie ด้วยเนาะแล้วก็หลังๆมาก็เริ่มมีผลงานที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ไม่นับ Tom and Jerry นะ ก็เนี่ยอย่าง Mother Android เนี่ยใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีหนังเรื่อง Shadow in the Cloud นะครับ ซึ่งก็เป็นหนังแบบแอคชั่นนะแบบมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ก่อนหน้านี้คือนางก็เป็นที่ชื่นชอบของชาวไทยนะครับ <laughs> ของหนุ่มหนุ่มๆทั้งหลายนะครับ เพราะว่านางน่ารักเนาะก็ตอนนี้พอมารับบทอย่างนี้ก็เรียกว่าโตขึ้นเยอะมากนะครับ คือน้องเกิดปี 1997 นะครับ ก็ปีนี้ก็ประมาณ 24 แล้วนะครับ ก็เป็นสาวแล้วแหละ เรื่องนี้ก็รับบทแบบเป็นเดอะแบกของเรื่องเลยนะครับ ส่วนไอตัวเขาเรียกว่าพระเอกไหมนะครับ ตัวของแฟนเขาพ่อของลูกเนี่ย ตัวของตัวอัลกี้สมิธเนี่ยครับ ก็ไม่ได้แบบมีบทอะไรที่เด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนนักแสดงอีกคนนึงก็เป็นตัวของราอูล กาสติโยนะครับ ซึ่งก็มารับบทเป็นตัวของอาร์เธอร์นะครับในเรื่องนี้ เรื่องราวอย่างที่ผมเล่าไปว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่กันใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนเริ่มเรื่องมาเขาก็ฟังว่า เออ โอเค ฉันท้องนะ แล้วก็สรุปคือยังไงอ่ะ มันไม่ได้แบบรักกันขนาดนั้น คือตอนท้องก็ยังแบบลังเลแล้วจะเอายังไงต่อดีวะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ ก็คือไอ้ตัวหุ่นยนต์เนี่ย มันเริ่มทำลายคนทำลายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำลายบ้าน แล้วก็ฆ่าคนใช่ไหมครับ ก็เลยต้องหนีเอาตัวรอด แล้วก็ flashback ครับ ไม่ใช่ flashback flash forward นะครับ flash forward ไปข้างหน้าว่า โอเค หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น 9 เดือนนะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็หลบหนีต่างๆ ไปหาแบบค่ายผู้ลี้ภัยบ้าง ไปหาจุดที่คิดว่าตัวเองจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วคิดว่าปลอดภัยไหมก็เจอเหตุการณ์ต่างๆ มากมายครับ เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ย ไม่มีอะไรเลยครับ คือจริงๆ ผมจะ spoil ก็ได้ ผม spoil ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่กับไม่ spoil นะครับ เพราะว่าเรื่องราวมันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ก็แค่ Android มันไล่ฆ่าคน แล้วก็แม่ต้องเอาตัวรอดจากไอตัวของหุ่นยนต์ Android แค่นั้นเองครับ แค่นั้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่คะแนนใน IMDb เนี่ยได้แค่ 4.7 คะแนนเองครับ เต็ม 10 คะแนน ซึ่งถือว่า โหลยถ้วยมากเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าหนังที่ดีๆหน่อยเนี่ย มันก็ต้องได้แบบ 6 up ใช่ไหม แต่เรื่องนี้คือแบบ ไม่ไหวจริงๆนะครับ อย่าง Rotten Tomatoes นะครับ อีกเว็บหนึ่งที่ผมเอาไว้ดูคะแนนรีวิวเหมือนกันเนี่ย จะเห็นเลยว่าฝั่งของนักรีวิวนะครับ 30 คนให้ไปแค่ 33%และฝั่งของฝั่งคนดูนะครับ คือมีคนโหวตเยอะแล้วครับ ก็ได้แค่ 34%นะครับ คือ <laughs> ห่วยแตกนะครับ ผมพยายามดูแบบไม่ skip นะครับ พยายามดูแบบว่าอยากจะอินตามเนื้อเรื่องนะ ก็ท้ายๆมันก็อินนะครับ คือจริงๆดูอ่ะดูเพราะนางเอกเลยอย่างเดียวเลยอ่ะ ดูเพราะว่าแบบน้องโตแล้วน้องสวยดีนะครับ แล้วก็แสดงดีด้วย แต่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่ไปไม่ถึงไหนครับ ก็ อย่างว่าแหละ มันต้องใช้บทมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า เรื่องราวมันซ้ำกันไปหน่อยนะครับ มันซ้ำเกินไปหน่อย แล้วก็จุด twist เนี่ยครับ จุดแบบว่า หักมุมอะไรพวกเนี้ย มันไม่ขนาดนั้น นะครับ ก็ ลองไปหาดูกันได้นะครับ คือปกติเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นการสร้างของ Hulu นะครับ เป็น Original Film ของ Hulu Hulu ก็เป็นแอปหนึ่งนะครับ ที่เอาไปดูหนังดูซีรีส์ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเอามาลงใน Netflix นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถดูได้ง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเราอยากดูก็ไปดูใน Netflix แล้วก็มันจะมีซับไทยด้วยนะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านซับอิงนะครับ ก็มีซับไทยเหมือนกัน ลองไปรับชมได้นะครับ ก็เป็น รีวิวสั้นๆนะครับ โอเคครับ ตรงนี้จะเป็น part spoil นะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมอัดเสียงเสร็จแล้วครับกำลังจะตัดคลิปแล้วผมก็คิดดูว่า จริงๆก็มีคนอยากรู้ spoil เหมือนกันเนาะ แล้วก็เรื่องนี้จริงๆอ่ะผม spoil จบได้ภายใน 2 นาทีแล้วนะครับ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นผม spoil เลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเริ่มต้นมาเนี่ย2คนเนี่ยเขามีลูกใช่ไหมครับ แล้วก็กำลังจะคลอดลูกเนี่ยภายใน 9 เดือนใช่ไหมครับ แล้วพอมัน flash forward ไป 9 เดือนปุ๊บ ทั้งสองคนเนี่ยก็ตามหาที่หลบภัยครับ แล้วพอไปเจอที่หลบ ภัยแรกเนี่ย
In a perfect world,
ไอตัว ของผู้ชาย
none of this would have happened.
เนี่ย แม่งดัง ไปท้าไปครับไป
Androids were part of our everyday life.
ยอมรับคำท้านะครับ ของไอ แบบ
And then one night,
อารมณ์แบบจ่าที่แบบคุมศูนย์ฝึกอยู่อะไรเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าไปชกต่อยกัน
everything changed.
แล้วดันไปต่อยชนะเขาอีกนะครับ ก็กลายเป็นว่า เอา
To get to Boston.
โดนไล่ออกมาจากศูนย์ฝึกนะครับ ก็เป็นเรื่องโง่ๆมากนะครับ แล้วก็ อยู่ดีก็ ไปเจอบ้านร้างนะครับ
How long would that take?
แล้วก็ไปเจอมอไซค์ที่ยังมีสภาพดีขับได้แบบน้ำมันเต็มถังอะไรเงี้ย เพื่อจะแบบหนีไปอีกที่นะครับ คือจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะหนีไปอีกที่นึงนะครับ แล้วก็จริงๆถ้าไปได้เนี่ยจะไปเกาหลี เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยน่าจะปลอดภัยนะครับ น่าจะ ไม่โดน Android ยึดนะครับ แล้วก็ คุยกันว่าเกาหลีเนี่ยจริงๆก็อาจจะรับแค่แม่กับลูกแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ ก็อาจจะ
We'd have to be quiet.
ไปได้ทั้งหมดเลยแหละพ่อแม่ลูก สุดท้ายแล้วไปไม่ถึงครับ ก็ระหว่างทางตอนที่ขับมอไซค์อ่ะเสียงดังใช่ไหม Android ก็ดักเจอครับ แล้วพอโดน Android ดักเนี่ยมันก็จับตัวของไอตัวผู้ชายไปครับ แล้วกลายเป็นว่าตัวของนางเอกเนี่ยต้องเอาตัวรอดคนเดียวครับ แล้วก็ไปเจอกับอาร์เธอร์ อาร์เธอร์ก็เป็นแบบว่าเหมือนไอหนุ่มที่
Extinction of human life.
เหมือนกับแบบว่าเอาชีวิตรอดได้ในป่าเนาะ แล้วก็เหมือนมีเป็นบังเกอร์ของตัวเองนะครับ ก็ช่วยนางเอกไว้ แล้วก็แบบแนะนำนางเอกว่าเนี่ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ บอกนางเอกว่าเขาอ่ะมีอุปกรณ์นะครับ เป็นเสื้อคลุมเหมือนเสื้อคลุมล่องหนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ จริงๆก็อารมณ์ประมาณว่าเราต้องเข้าใจ Android ก่อนว่า Android เนี่ยเวลามันเห็นคนเนี่ยมันเห็นจากการเซ็นเซอร์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่เสื้อเนี่ย Android ก็จะมองเราไม่เห็นนะ แต่ว่ามันยังได้ยินอยู่ แล้วก็ยังได้กลิ่น เพราะฉะนั้นก็ระวังนะ ก็ไอตัวของนางเอกก็เลยใส่เสื้อเนี่ยไปช่วยตัวของพ่อของลูกใช่ไหมครับ ตัวพระเอกแล้วกันเรียกพระเอกแล้วกัน แล้วกลายเป็นว่าอ่ะไปช่วยเสร็จออกมาก็แบบ ทุลักทุเลมากครับ ไปช่วยกันมาได้ แล้วกลายเป็นว่าจริงๆมันเป็นแผนซ้อนแผนครับ เพราะว่าหลังจากที่นางเอกเข้าไปที่ ศูนย์ผู้อพยพเนี่ย ก็คลอดลูกมานะครับ แล้วก็ได้รับการรักษานู่นนี่นั่นนะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง แล้วตัวของทหารก็มาสอบปากคำว่า นางเอกรอดมาได้ยังไง ใครเป็นคนช่วยนะครับ แล้วแผนคืออะไร นางเอกก็เล่าว่าเนี่ยไปเจออาร์เธอร์มาแล้วอาร์เธอร์เนี่ยเขาให้เสื้อมาที่ใส่แล้วแบบกัน Android ได้นะครับ
Boston before I give
ไอ้ทหารก็แบบ what คือแบบถ้ามีเทคโนโลยีอย่างนั้นเราใช้กันไปนานแล้วสิ
How long would that take?
แล้วกลายว่าอ้าวสรุปคือไออาร์เธอร์เนี่ย มันไม่ใช่ คนมันเป็น Android ครับ แล้วก็มันพูดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามนุษย์เนี่ย แบบแฮ็กง่ายมากแค่แฮ็กเรื่อง emotion นะครับ พวกแบบว่า emotional ความรู้สึกเนี่ย มนุษย์ก็โดนหมดแล้วนะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีเรื่องของเรื่องพวกอารมณ์พวกนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าอ้าว ก็ต้องสู้กันครับ แล้วฉากสู้กันก็ โอ้ยปูมาซะดิบดีนะครับ แล้วก็โดน นางเอกยิงตายอย่างนั้นนะ
We'd have to be quiet.
มีปืนกระบอกเดียวนะครับ มันก็วิ่งมาตรงๆนะ Android ฉลาดมาก ฉลาดมาก มีวางแผน มีซ้อนแผนนู่นนี่นั่นนะ ร่างกายกำยำนะครับ วิ่งมาตรงๆให้นางเอกยิงตายครับ โอ้ผมดูว่าปวดหัวเลยนะครับ สุดท้ายก็โอเคนางเอกก็รอดนะครับ แล้วก็ ตัดภาพมาอีกทีก็กลายเป็นว่ากำลังจะ
Extinction of human life.
ไปอพยพไปที่เกาหลี แต่คือเกาหลีเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับแม่กับลูก เขารับลูกอย่างเดียวนะครับกลายว่าอ้าวโอเคงั้นก็ต้องให้ลูกไปละถ้าอยากให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยนะ เพราะว่าถ้ายังอยู่อเมริกาต่อก็ยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับผม เป็นไงครับ รีวิวแบบ spoil แบบรวดเร็วมากนะครับ ใครดูเรื่องนี้แล้วคิดว่ายังไงอ่ะ ชอบไหม ชอบไม่ชอบนะครับ ลอง Comment กันเข้ามาคุยได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ แบบติดตามไว้เวลาเรามีคลิปใหม่ๆ ถ้าอยากให้มันขึ้นไปที่หน้าฟีดคุณเนี่ยก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เราเจอกันต่อไปในการรีวิวภาพยนตร์หรือซีรีส์ในเรื่องหน้าครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ